อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะเปิด กล่องของเล่นกันครับเป็นเจ้า dinosaur มีไข่มาด้วยนะครับ2ฟอง แล้วก็มีลูกอยู่ข้างในด้วย น่ารักเลย ใส่เข้าไปใส่เข้าไป สวิตช์นี้ ว้าวครับสีสันสวยงามมาก ดูนะครับจะออกไข่อย่างนี้โอ้ ออกมาเป็นตัวอ่อนแบบน่ารัก แล้วก็มันจะออกมาอีกนะครับ เสียงดัง ดูดู งานดีครับ นี้ก็คือ crocodile จระเข้นอนดิ้น
อืม
ตัวนี้ก็คือ spider แมงมุมนั่นเอง ตัวนี้ก็ elephant ช้างเอา
หัวหักแล้ว รอยเดิมตาหลุด
เจ้าหญิง Snow White เฮ้ยเฮ้ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย